สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนุชอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีข่าวคืบหน้าค่ะ ความคืบหน้าที่เมืองแสนหวีนะคะ ก็คือหลังจากสงครามรัฐฉานเหนือแล้วนะคะ ก็ครั้งนี้ก็น่าจะเป็นครั้งที่ 2 หรือครั้งที่ 3 นะคะ ที่เขาเรียกประชาชนไปดูผู้คนที่กระทำความผิดนะคะ ก็อย่างเช่นขโมยแล้วก็ขโมยเรียกค่าไถ่นะคะ แล้วก็มีการฆาตกรรมนะคะ แล้วก็จะมีการที่ข่มขืนด้วยนะคะ ก็ทั้งหมดก็มีหลายคดีอยู่เหมือนกันนะคะ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะที่เขาเรียกแบบนี้นะคะ ให้ประชาชนไปดูนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 26 นั่นเองค่ะ วันที่ 26 เดือนกันยาค่ะ 2568 ค่ะ แต่ถ้าเป็นปีอังกฤษปีคริสต์นะคะ ก็ 2025 นั่นเองค่ะ วันนี้ก็ตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ ก่อนจะ 7 ประมาณ 6 โมงครึ่งนะคะ ที่ในหมู่บ้านก็จะประกาศนะคะ ประกาศให้ได้ยินกันทุกคนนะคะ ประกาศบอกว่า 7 โมงเช้านะคะ ให้ไปที่ตลาดใหม่นะคะ ที่เปิดที่เมืองแสนหวีตลาดใหม่นะคะ ที่จริงแล้วตลาดใหม่นะคะ นุชยังไม่เคยได้ไปเที่ยวเลยสักครั้งหนึ่งนะคะเคยได้ผ่านไปผ่านมาแต่ว่าไม่ได้ไปเที่ยวนะคะเขาก็บอกว่านุชก็ฟังดีๆนะคะ เขาบอกว่าให้ไปนะคะ ก็คือให้ไปดูคนที่เขากระทำความผิดนะคะ ก็กระทำความผิดร้ายแรง ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 7 คน เขาไม่ได้บอกว่ามีหลายคนนะคะ แต่ว่า 7 โมงเช้านะคะ ให้ไปดูที่นู่นนะคะ ถ้ามีรถก็ให้เอารถไป ถ้ามีมอเตอร์ไซค์ก็ให้เอามอเตอร์ไซค์ไปนะคะ แล้วก็1ครัวเรือนนะคะ 1 บ้านให้ไป 1 คนนะคะ แต่ว่านุชก็ทำอะไรที่บ้านไม่เสร็จนะคะ นุชก็เลยให้แฟนนุชไปนะคะ แฟนนุชไปก็ 7 โมงเช้าก็โอ้รถก็วิ่งเยอะมากเลยนะคะ พอไปแล้วก็กลับมานะคะ แล้วก็ได้รู้จากแฟนนะคะ ก็บอกว่าคนที่กระทำความผิดนะคะ จะเป็นผู้ชายนะคะ ทั้งหมด 7 คนค่ะ แล้วก็จะมีคนจีน 3 คนนะคะ แล้วก็เชื้อสายจีน 3 คน แล้วก็พม่าอีก 4 นะคะ ทั้งหมด 7 คนนะคะที่กระทำความผิดแล้วก็ประหารนะคะ โทษประหารจะมีอยู่ 3 คนนะคะ อีก 4 คนก็น่าจะต้องติดคุกนะคะ ก็เขาจะทำแบบนี้ให้เป็นแบบอย่างนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้เพื่อที่จะไม่ได้กระทำความผิดอีกนะคะที่ในทั้งหมดนี้นะคะ ที่นุชรู้ก็คือจะมีอยู่คดีหนึ่งนะคะคดีหนึ่งมีที่จริงแล้วคนที่กระทำความผิดแล้วก็คนที่เสียชีวิตนะคะ ก็เป็นแฟนกันนะคะ เป็นแฟนกันแล้วก็ผู้ชายกับผู้หญิงนะคะ ก็จะเป็นเชื้อสายจีน แต่อยู่ที่เมืองแสนหวีนี้ค่ะ ก็แต่น่าจะไกลจากหมู่บ้านนุชอยู่นิดนึงนะคะ ก็น่าจะไปประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ห่างกันประมาณ 1 ชั่วโมง นุชก็ได้ยินข่าวอยู่นะคะ ว่าได้กระทำความผิดก็คือว่า ข่มขืนแล้วก็ฆาตกรรมนะคะข่มขืนฆาตกรรมผู้เป็นครูสาวนะคะคนหนึ่งนะคะ แล้วทีนี้ก็ มีข่าวออกมาก็เยอะเหมือนกันนะคะที่จริงนุชอยู่ที่นี่นุชยังไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะแต่ข่าวออกปุ๊บนะคะเราก็เลยแบบว่าได้ยินนะคะงั้นได้รู้จากข่าวนะคะก็ อันนี้เป็นแบบ จริงๆเลยนะคะที่จริงเขาสองคนเป็นแฟนกัน แต่ว่าไม่รู้ว่ามีเรื่องมีราวอะไรกันนะคะแต่ว่าเรื่องของการที่ แบบว่าข่มขืนนี้อาจจะไม่ได้ข่มขืนนะคะเพราะว่าเขาเป็นแฟนกันเขาไปมาหาสู่กันบ่อยๆอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเรื่องฆาตกรรมนี้จริงนะคะก็คือมีมีดอยู่2เล่มมีมีดอยู่2นะคะ อันนึงก็ได้ไปเห็นที่บ้านของผู้ตายนะคะแล้วอีกอันนึงก็ไปเจอใน บ้านเป็นรกร้างนะคะแต่ว่าผู้ชายคนนี้เขาจะไม่ได้ไป ผู้ชายคนนี้นะคะเขาไปหาแฟนเขานะคะแต่ว่าก็มีเงื่อนงำอยู่แล้วเขาไม่ได้จอดรถหน้าบ้านนะคะแต่ว่าเขาก็จอดรถไว้ข้างๆแล้วก็เข้าไปประตูข้างหลังนะคะ แล้วก็ส่วนแฟนผู้ชายก็ส่วนแม่ของผู้ชายก็รู้เรื่องนะคะ เขายังไปอาบน้ำให้ศพด้วยนะคะที่เขาบอกเล่ากันมานะคะก็รู้สึกก็ขนลุกเหมือนกันนะคะ พอข่าวออกมาก็คือ แม่ของผู้ชายรู้อยู่แล้วว่าลูกชายเขากระทำความผิดนะคะเขาก็เลยแบบรีบขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็แม่เขาก็ล้มนะคะก็น่าจะเป็นเส้นเลือดเส้น ความดันสูงเกินไปแล้วก็ล้มนะคะและได้ยินว่าแม่เขาก็เสียชีวิตเหมือนกันนะคะ คนทั้งหมดนะคะก็คนในหมู่บ้านทั้งหมดนะคะที่ ทหารไม่ใช่ทหารนะคะตำรวจของทหารโกก้างนะคะก็คือ ของจีนนั่นเองค่ะก็คือเรียกง่ายๆก็คือของ ตำรวจจีนนะคะตำรวจไม่ใช่ประเทศจีนนะคะตำรวจของโกก้างนะคะก็เลยไปสืบสวนนะคะสืบสวนทั้งหมู่บ้านผู้ชายทุกคนนะคะเขา รวบมาหมดนะคะแล้วก็ถอดเสื้อ ทั้งหมดนะคะแล้วก็ดูว่ามีบาดแผล ขีดขุดอะไรบ้างนะคะแต่ว่ามีอยู่ลุงคนหนึ่งนะคะเขาไปทำไร่ทำนาแล้วก็โดนนะคะโดนขีดขุดแบบว่ามีรอยขุดนิดนึงนะคะอันนี้ต้องไปหาคนที่แบบเป็นพยานจริงๆจังๆเขาถึงจะรอดนะคะคนในหมู่บ้านเขาโดนจับหมดแต่ส่วนผู้ชายนะคะก็ยอมรับความผิด ตั้งแต่แรกนะคะตั้งแต่เขามาสืบสวนนะคะเขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นคนฆ่าเอง เขายอมรับแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ปล่อยผ่านนะคะก็ โดดทุกคนนะคะได้ยินว่านะคะเขาก็เลยจับไปตั้งแต่วันนั้นก็คือ ไม่กี่วันนะคะเขาก็บอกว่า ตำรวจก็ถือว่าสืบสวนเก่งค่ะ คนที่เล่ามานะคะก็คือ หลังจากที่รู้เรื่องก็คือสืบสวนแล้วก็ได้คนกระทำความผิดปุ๊บนะคะเขาเอาไปเลยนะคะ ก็ วันนี้ก็ได้โทษประหารเป็นที่เรียบร้อยนะคะแต่เขาคงไม่ได้ประหารที่นี่นะคะแต่ว่าเขาเอามาให้ประชาชนได้ดูกันนะคะเพื่อที่จะไม่ได้กระทำความผิดอีกนะคะ วันนี้ก็มีข่าวประมาณนี้นะคะ คนก็ไปดูเยอะเหมือนกันนะคะ ต่างหมู่บ้านก็มาด้วยนะคะส่วนบ้านหมู่บ้านใกล้เคียงหมู่บ้านใกล้ๆกับในเมืองเขาก็จะ เรียกมาให้ดูนะคะก็วันนี้ก็ ที่นุชบอกนะคะตลาดเมืองแสนหวีตลาดใหม่ของเมืองแสนหวีนะคะวันนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะที่จริงยังไม่เสร็จนะคะแฟนนุชกลับมาน่าจะประมาณเขาไปตอนประมาณ 7 โมงเช้านะคะเขากลับมาประมาณ 8 โมงครึ่ง เกือบ 9 โมงนะคะนุชก็ถามเขาว่าเสร็จหรือยังนะคะยังไม่เสร็จค่ะแต่ว่าเขาก็รู้เรื่องแล้วก็เขาก็กลับมานะคะแล้วก็มาเล่าให้นุชฟังนะคะณตอนนี้นะคะก็ที่เมืองแสนหวีเป็นยังไงบ้างนะคะแต่ก็ยังอยู่ได้ไปมาได้นะคะไม่มีปัญหาค่ะ เรื่องของการทำโครงการอะไรต่างๆนะคะที่เขาทำอยู่เขาก็ทำต่อเนื่องนะคะไม่มีการแบบว่าลดละอะไรเลยนะคะก็มีข่าวตั้งแต่ว่าเดือนกันยายนนี้ตั้งแต่วันที่1นะคะก็ว่าจะมีราชการทหารราชการพม่านะคะก็คือ จะมีมาอยู่ที่2หน่วยงานนะคะแต่ก็ไม่เห็นวี่แววว่าจะมานะคะเขาตกลงกันไม่สำเร็จนะคะ เจรจาพูดคุยกันไม่สำเร็จน่าจะไม่สำเร็จนะคะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะเราอยู่ที่นี่เราก็อยู่แบบระแวงระแวงนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงนะคะ บางวันก็ถ้ามีข่าวออกมาซิบซิบซับซับก็คนก็จะหายเงียบนะคะเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านนะคะแต่ว่าไม่มีการมาทิ้งระเบิด ก็พออยู่ได้อยู่นะคะไม่มีการมาทิ้งระเบิดแต่ว่าเรื่องของการก่อสร้างนะคะก่อสร้าง ที่จะทำโรงพยาบาลใหม่ ที่ดินตลาดเก่านะคะจะทำโรงพยาบาลใหม่ก็ยังทำเหมือนเดิมค่ะ ยังทำเหมือนเดิมนะคะก็แถวบ้านของแฟนนุชนะคะก็จะเป็นโรงเรียนเขาก็ยังทำแบบเหมือนเดิม ทำไม่รู้ว่าเขาจะเป็นหน่วยงานอะไรนะคะก็ยังมีการทำเหมือนเดิมหมดนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าสถานการณ์จะกลับมาเป็นยังไงนะคะวันนี้ก็มีข่าวที่นุชเล่าไปเมื่อตะกี้นะคะก็มีข่าวอันนี้ด้วยนะคะส่วนการค้าขายนะคะบางคนก็โอเคนะคะ ส่วนนุชก็หลังจากผ่าตัดเสร็จไปประมาณ1เดือนนะคะก็1เดือนเดือนกว่านะคะก็วันนี้วันที่26ก็ ประมาณเดือนกว่าๆนะคะ ก็นุชว่าจะไปขายของนะคะแต่ว่าฝนก็ ฟ้าครึ้มๆนะคะนุชก็เลยยังไม่ได้ไปนุชกะว่าออกพรรษานี้นะคะนุชจะไปขายตามวัดนะคะก็ไปอยู่ประมาณ4วัดนะคะที่นุชคิดไว้อยู่นะคะแต่ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็ไม่มีการสู้รบกันนะคะนุชก็จะไปขายของนะคะ แล้วก็นุชก็คุยกับน้องสาวนะคะว่านุชจะกลับมาทำขนมนะคะเพราะว่าตอนนี้ ราคาน้ำมันนะคะ น้ำมันแก๊ส โซฮอล์นะคะก็จะราคาถูกขึ้นมานิดนึงนะคะก็ ถ้าเราจะใช้เครื่องปั่นไฟแล้วก็ทำขนมนะคะเราก็ จะดีขึ้นนิดนึงกว่าแต่ก่อนนะคะนุชก็เลยตัดสินใจว่า จะทำแบบนั้นค่ะเพื่อที่จะมีรายได้มาจุนเจือครอบครัวนะคะ ก็เครียดอยู่เหมือนกันนะคะว่าไม่รู้ว่าจะทำงานอะไรอะไรบ้างนะคะก็ อย่างแรกก็ถ้าสุขภาพตอนนี้ก็ดีขึ้นมากแล้วนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นห่วงค่ะแต่ว่าที่แสนหวีนี่ก็ไม่มี Wi-Fi นะคะแล้วก็จะอัพคลิปวิดีโอแต่ละคลิปก็ ยากและก็นานมากนะคะนุชก็สหาคาเฟ่นะคะเพื่อคาเฟ่ในเมืองที่มี Wi-Fi นะคะนุชว่าจะไปอัพโหลดนะคะตอนที่นุชไปหมู่เซนะคะแต่ว่านุชยังไม่ได้ตัดคลิปไม่ได้ตัดคลิปไม่ได้พากย์เสียงไปด้วยนะคะนุชก็เลยไปใช้ไม่ได้ค่ะ ที่นี่ก็ จะบอกยังไง บางครั้งก็เหนื่อยกับชีวิตอยู่นะคะ หลายๆอย่างด้วยนะคะ แต่ก็สู้ค่ะนุชสู้ตายค่ะ สู้ไปเรายังมีลมหายใจอยู่นะคะแล้วก็สู้ไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนสถานการณ์ตอนนี้ก็โอเคอยู่ค่ะไม่เหมือนที่นุชบอกนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้มีการสู้รบกันนะคะก็ทำงาน ที่เราทำได้นะคะก็อย่างตอนนี้ก็นุชก็รับโอนเงินนะคะส่วนงานของนุชนะคะรับโอนเงิน ตอนนี้ก็รับโอนเงินอย่างเดียวนะคะอย่างอื่นไม่เอาแล้วนะคะแล้วก็ต่อมาก็จะไป ออกพรรษาก็จะไปขายน้ำชงนะคะจะไปขายน้ำชงด้วยนะคะแล้วตอนแรกว่านุชว่าจะไปเปิดร้านที่บ้านนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็เข้าหน้าฝนแล้วนะคะก็เปลี่ยนใจว่าจะทำขนมดีกว่านะคะอุปกรณ์ก็มีทุกอย่างค่ะ ก็เลยจะทำขนมนิดๆนะคะแต่ว่าคงขายไม่ดีเท่ากับเมื่อก่อนนะคะแต่ว่าก็ทำบ้างหยุดบ้างนะคะ เมื่อเดือนที่นุชผ่าตัดแล้วนะคะนุชก็อยากทำงานค่ะแต่ว่ากลัวว่าร่างกายจะฟื้นโตไม่ดีเท่าไหร่นะคะ กลัวว่าจะกลับมาแบบเจ็บอีกค่ะนุชก็เลยหยุดนะคะแล้วก็ส่วนพ่อแม่ก็อยากให้นุชหยุดด้วยเหมือนกันนะคะเวลานุชคุยกับพ่อแม่ก็นุชก็บอกว่า นุชอยากทำงานนะคะแม่ก็เลยบอกว่า ขอแบบว่าอยู่นิ่งๆไปก่อนนะคะ หลังจาก1 เดือนกว่าๆแล้วก็ค่อยทำนะคะเขาก็บอกว่าถ้าไม่อดก็พอแล้วนะคะถ้ามีแบบนุชก็มีรายได้นิดๆหน่อยๆนะคะเพื่อที่จะมาจุนเจือครอบครัวนะคะแต่แค่ไม่อดก็พอนะคะแม่ก็บอกว่าให้นุชอดทนแล้วก็พักผ่อนไปก่อนนะคะ ค่อยให้นุชทำงานค่ะส่วนแฟนนุชก็สำหรับเดือนกันยานี้ก็ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเดือนสิงหาที่ผ่านมาเด็กๆปิดโรงเรียนนะคะ เราไม่ได้รับส่งแล้วก็ไม่มีรายได้ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็นุชก็ไปผ่าตัดด้วยนะคะ แล้วก็แม่ก็ช่วยเหลือมาทุกอย่างนะคะ ถ้าส่วนตัวของนุชก็คงไม่ได้นะคะ แม่ช่วยเมื่อพ่อแม่จริงๆของนุชนะคะ ที่อยู่ลำปางจะช่วยเหลือนุชมาทุกอย่างค่ะ เรื่องค่าใช้จ่ายเพื่อที่จะไปผ่าตัดนะคะ แม่ช่วยเหลือหมดเลยนะคะ ตอนแรกนุชว่าจะไปขายทองอันน้อยนิดที่แม่เคยให้นะคะ แต่ว่าแม่ก็ช่วยเหลือมาค่ะ ก็สงสารพ่อแม่เหมือนกันนะคะ สงสารถ้าใจจริงของนุชนะคะ ก็คือสงสารมากแล้วก็นุชอยากให้แบบยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้จริงๆค่ะ แต่ถ้าแบบเรื่องของการอยู่การกินนี่นุชก็สามารถรับผิดชอบตัวเองได้นะคะ แต่ถ้าแบบว่าเรื่องค่าใช้จ่ายหนักๆใหญ่ๆเลยนะคะ นุชจะไม่พอนะคะ ไม่มีกำลังพอค่ะ ประมาณนี้นะคะก็ถือว่าเหนื่อยไหมก็คือกับชีวิตนะคะ ก็เหนื่อยนะคะ แต่บางคนก็เขาสู้ชีวิตมากกว่าเราอีกนะคะ แล้วก็เขาก็ต้องหลายๆอย่างนะคะ ก็มาเปรียบเทียบกัน แล้วก็มีกำลังใจค่ะ คือมีกำลังใจไม่เป็นไร เรายังมีชีวิตอยู่ เราก็สู้ต่อไปได้นะคะแต่ถึงแม้ว่ารายได้ของเราจะมานิดๆหน่อยๆก็แล้วแต่เราก็จะรับหมดนะคะ ส่วนแฟนนุชก็เดือนกันยานี้ก็ได้รับส่งเด็กๆเป็นที่เรียบร้อยนะคะ กลับมารับส่งเด็กๆนะคะก็มีอยู่ประมาณ 16 คนนะคะ ก็จะได้อยู่ 800,000 จานนะคะ แล้วก็หาค่าน้ำมันรถแล้วก็เหลืออยู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้มากมายค่ะ แต่ก็ดีกว่าที่ไม่มีงานทำส่วนนุชก็หลังจากก่อนที่จะไปผ่าตัดแล้วก็หลังผ่าตัดเสร็จนะคะ นุชก็รับจ้างโอนเงินนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าของนุชทุกคนนะคะ ที่ไว้วางใจนะคะบางคนก็บอกว่าเขาไม่เคยโอนเงินที่อื่นนะคะ เขาก็โอนที่นุชนะคะ โอนที่นุชเขาก็ไว้ใจนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ ก็บางลูกค้าบางท่านเขาก็เปลี่ยนเป็นทิศทางนะคะ ลูกค้าของนุชก็ยังกลับมาโอนเหมือนเดิมก็มีค่ะแล้วก็จะมีลูกค้าใหม่ๆก็มีนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าที่เคยโอนเงินที่นุชมาก่อนนะคะ นุชก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ และการตรวจธนบัตรให้เขาด้วยนะคะ แล้วก็หลายๆอย่างด้วยนะคะ แล้วก็นุชจะไม่เอาเปรียบลูกค้านะคะที่นุชแบบว่าลดให้ได้นุชก็จะลดนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะส่วนรับโอนเงินนะคะ นุชก็จะใช้ของเพื่อนนะคะ แต่ช่วงนี้ก็ที่เมืองไทยก็จะมีปัญหาเรื่องธนาคารก็ยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าลูกค้าของนุชบางคนเขาไม่มีบัญชีธนาคาร เขาไปโอนที่ร้านนะคะ ส่วนที่ร้านก็ไม่ได้รับค่ะ เพราะว่าเป็นต่างด้าวด้วยนะคะ แล้วก็คนเจ้าของบัญชีที่จะโอนเข้าในบัญชีที่นุชบอกก็คือ เขาก็ที่จริงแล้วเป็นเพื่อนนะคะเป็นเพื่อนเป็นพี่นุชนะคะเขาก็เรียนอยู่ที่เมืองไทยค่ะเขาก็เพื่อที่จะได้ค่าเรียนเขาก็รับให้นุชด้วยนะคะอันนี้ก็ เป็นคนที่บัญชีของเขานะคะก็เหมือนกับที่เราขอยืมบัญชีของเขาส่วนมากลูกค้าของนุชจะไม่ใช่ลูกค้าที่แบบว่า เหมือนกับบางคนที่บอกว่าฟอกเงินอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะมันไม่ใช่นะคะเพราะว่าเขาไปทำงานที่เมืองไทยแล้วก็ส่งเงินให้ที่บ้านเท่านั้นเองนะคะ ส่วนที่นุชบอกว่าเจ้าของบัญชีเขาก็บอกว่าถ้าเป็นลูกค้าที่อื่นนะคะ ที่ไม่ใช่คนจังหวัดแสนหวีแล้วก็ไม่ใช่จังหมู่บ้านใกล้เคียงนะคะเขาก็จะไม่รับนะคะนุชก็บอกโอเคได้เลยพี่นุชก็เลยไม่ได้แบบโฆษณานะคะในเฟซนานๆทีนุชจะโฆษณาหนึ่งครั้งนะคะตอนนี้ก็มีผู้คนที่แบบว่า แบบไหนอะ ผู้คนที่โกงกันนะคะก็เยอะนะคะนุชก็พยายามระวังตัวเองนะคะก็ แต่ละบาทแต่ละสตางค์เราได้มาแบบยากเย็นนะคะเราไม่อยากให้มันหลุดลอยไปกับคนบางคนที่ไม่ดีนะคะ เขาก็เจอเยอะนะคะส่วนนุชก็เลยแบบว่าที่นุชรับแลกเงินนะคะนุชจะ ราคาจะถูกหรือว่าจะแพงนะคะนุชก็จะแลกแค่คนเดียวเพราะว่าที่อื่นนะคะที่อื่นเราก็กลัวว่าเราจะโดนโกงเนาะส่วนที่นี่เราก็ไว้วางใจแล้วก็ส่วนที่แสนหวีนะคะเพื่อที่จะไปรับเงินที่มันเป็นเงินสดนะคะนุชจะไม่ไปที่อื่น เหมือนอย่างที่แบบว่าค่าถอนเงินนะคะถอนเงินเพราะว่าแถวนี้จะไม่มีธนาคารพม่าอยู่เลยนะคะเพราะว่าเราอยู่ที่ การปกครองพิเศษนะคะที่เขายัง มีสงครามกันอยู่นะคะก็จะไม่มีธนาคารใดเข้ามาเลยนะคะก็จะมีแค่รับรายย่อยนะคะแล้วก็หมุนเวียนกันไปมาในจังหวัดนะคะคนโกงไปหลายรอบนะคะแต่ว่านุชยังโชคดีนะคะที่นุชไม่โดนนะคะเพราะว่า นุชจะเหมือนอย่างที่นุชบอกนะคะอย่างสมมติว่านุชไป ถอนเงินนะคะ100,000 จาดนุชได้ให้ค่าธรรมเนียม 1,000 จาดใช่ไหมคะนุชก็ถ้านุชไว้ใจตรงนี้เลยนะคะนุชก็ 1,000 นุชก็จะแลกที่นี่ 1,000 1,000 ที่อื่นจะเป็น500 จาดนุชจะไม่ไปเลย500บ้างฟรีบ้างที่เขาให้แลกกันฟรีๆนุชจะไม่ไปค่ะถ้านุชแบบไม่ได้เชื่อใจจริงๆบางคนนะคะเราโอนเงินไปแล้วเขาไม่ได้เอาเงินสดมาให้เรา เราก็กินแค่ค่าธรรมเนียม100,000 จาดแล้วก็เอาอยู่แค่ 1,000 จาดหรือ 1,500 จาดเท่านั้นเองนะคะถ้าเราเสียไปเราก็เสียเลยนะคะนุชจะไม่เสี่ยงนุชจะไม่เสี่ยงตรงนี้นะคะแล้วนุชก็ไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นนะคะก็คือไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นมีเพื่อที่อาจจะให้ลูกค้านะคะก็คือเงินลูกค้าโอนให้เราแล้วก็ไปถอนแล้วก็เอาให้ลูกค้าอีกทีนึงเท่านั้นเองนะคะนุชไม่ได้แบบว่ามีเงินสดเป็นกอบเป็นกำนะคะก็คือไม่ได้รวยนะคะไม่ได้รวยแค่ว่าเราเคยทำงานตรงนี้แล้วนะคะเรารู้จักว่าจะแบบ ทำยังไงนะคะเราก็ให้ความเชื่อใจกับลูกค้าด้วยนะคะทั้งเมืองไทยแล้วก็ทั้งที่นี่นะคะ นุชก็พยายามทำให้ทุกคนไว้วางใจเราก็ไม่โกงนะคะตอนที่นุชจะไปผ่าตัดนะคะนุชจะบอกแฟนไว้ทุกอย่างนะคะว่าคนนี้เราต้องส่งเงินเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะคนนี้เขาโอนไว้เท่านี้นะอย่างบางคนนะคะที่มาฝากไว้นะคะ แรกๆเขาก็แบบว่าถ้าเขาต้องการเขาก็จะเอาให้ลูกให้เขาให้ลูกหลานนะคะ อย่างสมมติบางคนอยู่ที่เมืองไทยนะคะ จะทยอยให้เงินค่าขนมของลูกเขานะคะ นุชก็รับนะคะ แต่ว่านุชก็จะทำบัญชีไว้เลยนะคะ list ไว้เลยนะวันคุณให้มา50,000 จัดนะ เราได้เด็กๆไปเท่านี้เท่านี้ถ้ามาเอาวันนี้นุชก็จะสรุปยอดแล้วก็ส่งให้กับแม่เขาที่เมืองไทยนะคะว่า เงินทั้งหมดเหลือเท่านี้เท่านี้นะ ถ้าเอามารอบต่อไปก็จะเขียนแบบนี้นะคะ ก็คือจะไม่ได้ยุ่งยากสำหรับนุชนะคะ นุชก็พยายามทำทุกอย่างนะคะ เพื่อ อีกไม่นานนะคะ ก็จะทำงาน เพิ่มมาอีกนิดนึงแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็ พักผ่อนหย่อนใจนะคะ แล้วก็เก็บแรงไว้นะคะ อีกไม่นานนะคะ นุชก็จะทำเพิ่มทำขนมเพิ่ม แล้วก็ถ้ามีงานก็จะไปขายน้ำชงต่อนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนุชนะคะ คลิปนี้ก็ยาวไปแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าคุยเรื่องอะไรนะคะ ก็คือเรื่องที่รวมๆกันมานะคะ ก็อยู่ในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆคนนะคะ ที่เป็นห่วงแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ บาง คอมเมนต์ทุกคนนะคะ นุชจะพยายามอ่านนะคะ แต่ว่าบางครั้งก็จะเน็ตจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะสำหรับเน็ตไม่ดียังไงรู้ไหมคะ ที่นี่เราใช้ Facebook เราต้องใช้ VPN ด้วยนะคะสำหรับ VPN นะคะบางครั้งเราเปิดแล้วเข้าแล้วมันเข้าไม่ได้ค่ะ เปิด VPN ถ้าเห็นในเฟซของนุชที่ on ไว้เป็นสีเขียวนะคะ แต่คนที่ส่งข้อความมาโน้นไม่สามารถอ่านได้ค่ะ เป็นเพราะอย่างนี้นะคะ ที่นุชแบบว่ากว่าจะอัพคลิปนะคะคลิปนี้ก็ยาวมากแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าก่อนที่นุชจะอัพคลิปนะคะ ว่าจะอัพได้ยังไงบ้างนะคะ นุชจะพยายามไปหาที่เขามี Wi-Fi นะคะ เพื่อที่จะอัพโหลดให้เร็วมากขึ้นนั่นเองค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับพี่ๆ FC ทุกๆคนที่เป็นห่วงแล้วก็ทักทายกันเข้ามานะคะ นุชขอบคุณมากจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ